สวัสดีค่ะสะใภ้จีนยูนนานค่ะ วันนี้จะพามาดูวิธีการยำไข่ผึ้งนะคะ ก่อนอื่นก็มาดูวิธีเอาไข่ผึ้งออกจากรังผึ้งก่อนนะคะ วิธีเอาไข่ผึ้งออกจากรังผึ้งก็คือใช้น้ำร้อนนะคะ เทลงไปในรังผึ้งค่ะ แล้วก็ไข่ผึ้งก็จะออกมาเองนะคะ
ก็มาหนาทั้งสืออ้างทาเดี๋ยวถ้าซื้อ
比如汤水温它不化，
อ๋อ
然后它有个辣，
อืม
用汤水再化呢。
อ๋อเขาบอกว่าเอาน้ำร้อนใส่แล้วก็
คนๆนะคะ ขี้ผึ้งที่แข็งๆเหนียวๆก็จะละลายไปเองนะคะ ก็จะเหลือแต่ไข่ผึ้งค่ะ
จึงสมมติปั้งหาซื้อละ
要绑起来。
วันนี้ก็จะเอาไข่ผึ้งนะคะ ไปยำค่ะ หลังจากเราเทน้ำร้อนลงไปแล้วนะคะ ตัวขี้ผึ้งละลายเสร็จแล้ว เราก็เทน้ำร้อนออกนะคะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำเย็นค่ะ
哦，个饿了。我疯饿了。
มันก็จะเหลือแต่ตัวผึ้งไข่ผึ้งไว้นะคะ ตัวขี้มันก็ละลายไปแล้วค่ะ
好吃呀，这个。
หนึ่งปัง ผงชูรส น้ำมะนาว โอ้
最好吃了这种。
อืม สงสองลาลา
哎，很好了啦。
อันนี้คือยำไข่ผึ้งนะคะ 不要多，要一起的了。
你看给他吃起来。
不要的多，要一起就的了。他害怕他不会吃。
他不吃，咋生吃了？
多了多了多了。